นี่ครับยอดบวบแห้ง
คุณนะ กำละ5 บาทเด้อครับผมแจ็คต้นบ้าวเนี่ย
ตัวนี้พอถึงครับผม
นั่งเอาผักบุ้งไปส่งครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้หาตัดผักบุ้งเก่าครับผมกำลังแตกยอดงามครับตรงนี้ นี่จะสันก็หลายหลายครับรอบขึ้นสีหลายกว่านี้ครับผม
มื้อนี้คุ้มกำเนิดครับผม ตัดไปได้ 2 มือครับ
แมนครับผม
พี่น้องโทรมาสั่งอีกแล้วครับผม
เมียนครับ
บ่าวต้น เอาอีก60 บาท
เมียนครับผมเหตุงานกลางแดดกลางแจ้งก็ครับผม แต่ว่าสองบ่าวกับบ่ลืมดูแลผิวหน้าในของเด้อครับ
จังใดเบา
นี่ผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอพี่น้องครับผม
แนวใดล่ะ
จุฬาเซรั่มครับผม
คือเก่าครับผม คือเก่าครับผม
ผิวบอบบางใส่ง่ายครับผมใส่ได้ครับผมบ่มีสารแอลกอฮอล์นะครับเทให้รูขุมขนกระชับครับผมริ้วรอยหายครับผมนี่ครับ
แมนครับผม
หน้ากระจ่างใสครับผม จุฬาเซรั่มครับผมอยากให้พี่น้องลองใส่มึงเด้อครับผมครับ สองบ่าวก็ใส่ประจำครับผมกลางแดดกลางแจ้งกับว่าเป็นหยังครับนี่จุฬาเซรั่มครับ ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจพี่น้องเด้อครับนี่ ตัดมุ่งกันต่อครับผม
บ่าวต้นก็ใส่ตากแดดน้ำครับผม
นี่
พี่น้องอาจจะคงว่าบ่าวต้นมัก บ่ค้อมหนาครับผม
ครับตะกี้ผิวหนามาตัวเราเป็นทั้งสี่นะครับ ผิวมองคำอย่างขนาดครับผม
ครับปะ ไอ้ตาผักบุ้งส่ง ร้านส้มตำครับผม
หัวแห้งครับ
ไปขาย3 เที่ยวแล้วครับผม แต่ปลูกมา
เมียนครับ
โอ้
อีกที่หลายยอดเพิ่นนะ รอบนี้แห้งยอดงามยอดหัวแห้งครับนี่
แม่นครับผม
นี่ครับยอดบวบแห้ง
คุณนะ
นี่ครับ งามครับผม ครับ
กรอบบ่ครับ
กรอบแห้ง ยอดกับบ้านหลายเด้อครับนี่แต่ว่า พี่น้องเพิ่นสั่งครับผมตัดให้แหน่ว่าซั่น
ยอดงามงามครับผม สั่ง60 บาทครับ
ขายตำหูคือเก่าครับ
สองบ่าวก็บ่ได้ปล่อยน้ำใส่หลายเด้อครับเพราะว่าอยากเฮ็ดเป็นผักบุ้งโคกเนาะ
เนียนครับ
ผสมกันไปครับประหยัดค แม่น้องครับ
เพราะว่าสิได้ขายให้น้ำบาทน้ำครับผม
แม่นครับ อยากให้เพิ่นบ่ต้องยอดใหญ่เนาะ
แม่นครับ มันจะเป็นยอดของดีก็ส่วนมากจะเป็นเหนียวครับ
ครับ อันนี้เอาไปใส่สมุน
นี่แหละอุ้ย ยอดกับหมูนี่แม่นี่ ยอดหลวงบวบเลย
ยอดผักคะน้า
ยอดพัฒนา บ่แม่นซะแม่นบ่แม่นซะแม่นซะบอก
<laughs> บ่แม่น
บอกครับเนี่ย
ปกติสองบ่าวต้องถิ้มไว้เป็นอาทิตย์ครับผม
นี่ครับ นี่เพิ่นโทรมาเลยครับว่าตัดให้แน่ว่าซั่น ก็เลยได้จำเป็นต้องตัดครับผม
ขาบ่สั้นครับ ขาดขาบ่ได้ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ปกติ บนบกก็ได้เด้อครับในน้ำก็ได้ครับผมแบบนี้ครับ
แม่นครับยอดบัวผู้การครับทั้งสองก็ได้
แม่นครับสองบ่าวสิใช้วิธีทั้งสองครับเพราะว่าหน้าสองบ่าวรอบนี้บ่อยากอยู่น้ำปานใดครับผม
แม่น รอบนี้สิ สูบน้ำใส่เช้ามานี่แห้งเบิดครับ
ครับแต่ว่าถ้ามีความชุ่มชื้นมันก็ยอดงามคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
ลองเบิ่งครับสองวิธี พุ่นน่ะอู้ย
ยอดครับ
ยอดบักยาว
ไอ้พันนี้แซ่บๆครับนี่
ครับ
นี่แหละมองนี่
ป๊าดเป็นจุ่มอยู่เนาะ
ไม่แถวนั้นเลยครับพี่มองนี่ เบิดครับพี่ เด็กอีกไว้ครับ นี่
ไหนบ่าว
ที่ละ
ยอดอวบคักเนาะ
แม่นที่ละเพิ่นแตกออกตัดแห้งตัดแห้งแตกครับนี่
แม่นครับ
นี่ ดูครับ
ยอดสั้นสองบ่าวก็สิบ่ได้ตัดเด้อครับผม
ครับ
รอบนี้สิพักยาวอยู่ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งได้อยู่ครับ
แม่นครับผม
ให้เพิ่นออกหลายๆก่อนเนาะ
เพิ่นแตกยอดได้จะมาเก็บครับผม
ครับ
จังสิได้ตัวถึงครับนี่ในบ้านนะโอ้ยคือบอกว่าเห็นแนวใส่
<laughs>
มาบ่ฮอดครับเบิดก่อนเลย นี่แหละครับเพิ่นแตกมาใหม่ ที่แตกมาเต็มเลย นี่แมนเบิดแตกมาใหม่เนี่ย
แม่นครับ
แตกหน้าอันนี้เพิ่นครับ แตกมาน้ำกิ่งเนาะนี่ทางใบเพิ่นสิครับ
น้ำตาเพิ่นเนาะ ครับ บ่คิดบ่ฝันว่า ผลตอบรับสิดีปานนี้ครับผม
แม่นครับ ตอนแรกก็ซ้อนที่ซ้อนใจครับว่าสิปลูกดีบ่เนาะ ก็เลยลองเบิ่งเนาะ ตอบรับดีเกินคาดครับ ยอดเพิ่น ยอดใหญ่นี่ขึ้นมาใหม่รอบรุ่นนี่สิหลายครับนี่
แม่นครับ ได้เก็บเรื่อยๆครับผมอาทิตย์หนึ่งอาจจะได้เก็บประมาณ2เทื่อครับรอบหน้า
แม่น
ให้ เพิ่นเป็นทรงพุ่มใหญ่ๆก่อนเนาะ
แม่นครับให้เพิ่นแตกพุ่มใหญ่กว่านี้ก่อนครับเพิ่นสิเริ่มตัดใหม่เนาะ
ครับ
เพิ่นก็งามอยู่
มื้อนี้ เรือบ่มีล้อเด้อ
เดี๋ยวบ่มีดอกครับมื้อนี้
เดี๋ยวรอบหน้าบ่าวพุ่มก็สิเอาโฟมมาให้บ่าวต้นลอยไปนำ
แม่น ลอยไปน้ำน้ำเลยเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ แตกงามอยู่เด้นี่
ชมไปยาวๆครับสองบ่าวครับผม ตัดผักบุ้งก็เพลินไปนำครับ
แม่นครับเนี่ยหลายครับนี่ เนี่ยประมาณนี้แหละครับผม
ครับ แต่ว่าต้องยาวกว่านี้เนาะ
แม่นของยาวเป็นเกือบเมตรครับผม
ครับ
นี่ล่ะ
ที่เอายาวๆเลย นั่นล่ะงามๆเลย
นี่หยอดหนึ่งเห็นบ่
ป๊าด
บ่าวปุ๊บแหงใส่ฝุ่นไปมาหันครับนี่
ครับ
กำลังกินฝุ่นที่เหรองามแห้ง ได้บ่
บ่ได้มั้ง
นี่ตรงนั้นเป็นไงนะ
แม่นครับ
กำลังแตกขึ้นมาใหม่
ติชมสองบ่าวมาได้เด้อครับมือใหม่ในการปลูกผักบุ้งครับ
อุ้ยมันที่ไหนที่ไหนบ้าง
พุ่นน่ะ
นี่
โอ้ย
นี่เนาะครับเพิ่นตัดอีหลีเพิ่นก็สิตัดพี่ครับ
แม่นครับ
ไปส่งตลาด เป็นผักบุ้งแก้วมัดใหญ่กำใหญ่ครับ
นี่ตลาดประมาณ10ต้น10 บาทครับผมต้นละบาท
แม่น แม่น แต่ว่าก็พี่น้องก็บอกอยู่ว่าคือขายถึงแท้อะไร
ขายให้
อยากให้
ชาวบ้านเรากินนำครับผม
แม่นนี่บ้ากำลังเริ่มแตกครับนี่
ครับ แห้งตัดแห้งแตก
ยังให้ คนในบ้านเขาถึงครับ30 บาทผู้นักคนก็จังว่าเนาะอีสานเฮา
แม่นครับ ก็เงินทองมันก็บ่ได้ไปหาเนาะบางคน
นี่ครับ กำลังมาทำที่บ้าน แต่เงิน10 บาท5 บาทครับ ได้อยากให้เพิ่นได้กินนำ
หน่อไม้กำลังออกหน่อเด้อครับลูก
นี่ครับ ปวดหัวเลย กำลังพ่ง เราเป็นไปแต่ว่าเพิ่นก็ถามครับผม
ครับ
งาม แห้งอีหลีครับ ลมแห้งวันนี้2 มือแล้วครับ2 หรือ 3 มือแล้วครับนี่
ครับ
แตก โอ้ย จะได้ยอด งามเลย
ดอกงามๆเลยครับผม รอบนี้สิบอกเพิ่นว่า หยุดประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม
เห็นครับ
ให้เพิ่นยอดสมบูรณ์กว่านี้ครับ
ขาประจำ เขาต้องแจ้งมันขึ้นหน่อยครับ
ครับ
หายไปเลยเดี๋ยวเพิ่นไปแล้วผู้อื่น โอ้ยแล้วมาสองมือเสียงกระแหบนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้คืดครับเสียงแหบกับสองมือละล่มมากเลย
รอบนี้ สุดยอดเนาะว่าเนาะ อวบคัก
แต่ว่าท่านอยากตัดให้เพิ่นออกไปอีกครับ
เบิดนะครับ นี่เป็นข้าวเด้อครับบ่แม่นหญ้าครับผม
นี่เคยมาเป็นมันโลนครับ
แม่นครับ
ก็ถึงไม่
ทางโคกก็สิมีหญ้าแหน่ครับ ปลูกแบบสะเทินบกสะเทินน้ำ ปลูกทั้งสองอย่างครับผม
มือกับน้ำ สั่งว่าน้ำแห้งครับ
ครับ
น้ำน้อย
บ่ได้
เนาะ เดี๋ยวมันสิไต
มันสิได้บ่หลายเนาะ
แต่หลายนี่ไหม รอบเดียว นี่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 
ป๊าด
อีกรอบหน้าคิดว่าสิยอดอีกสำเนียงเนาะ
ยอดอวบ ครับแม่นอยู่ครับ
เพราะรอบแรกเพิ่นก็ยอดมาอวบครับผม
รอบแรกเราเก็บน้อยน้อยหนึ่งรอบสองก็เป็นกลางๆครับผม
แม่น
นี่รอบสามครับ
รอบสามนี่ใหญ่ขึ้นมาแน่ครับ
ป๊าดบ่คิดว่าสิได้ขาย <laughs> พู้นน่ะงามคักครับผม
แม่ไปเป็นเรื่องเป็นทางครับ
แฮ่งตัดแฮ่งแตกครับผม
นี่ครับ
ต้องตัดไปเรื่อยๆครับ
นี่แหละยอดมาก
แม่นครับ
เห็นมีน้ำเป็นทางสุดทางสุดเนาะ สั่นอยู่ครับ
นี่ก็ขี่รถผ่านไปผ่านมาครับผม <laughs>
หรือคนเพิ่นก็ถามครับคนเพิ่นก็บ่ได้ถามครับผม
แม่นครับ มีแต่ยิ้มใส่เนาะ <laughs>
เพราะว่าเพิ่นหูว่าสองว่าถ่ายคลิปครับ ทุกคนถาม นี่ที่ละ ต้องตัดให้แตกเลยมั้ง
อืม
ก็เป็นวายนี้ให้ตัดให้แตกก็สั่น
ครับ ซื้อนี่เบิดแล้วครับ
โอ้จ้ะ
เอาไว้รอบหน้าครับผม
นี่ครับ
ไร่นี่หญ้าหลายกว่าหมู่เด้อครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นสูบน้ำใส่หลายเดี๋ยวเพิ่นก็ บ่เหลือแล้วครับ
น้ำอะไรมันก็ติด ไปเองเนาะ
แม่นครับ เป็นผักบุ้งสะเทินบกสะเทินน้ำครับ
ที่ละขนาดจะเที่ยวเสื้อน้ำหยอดยังงามอยู่มั้งเนี่ย
แม่นครับผม ผักบุ้งแก้วนี่ปลูกทั้งน้ำก็ได้ในบกก็ได้ครับผม
นี่ครับปลูกในองค์ก็ได้
อืมได้หลายแบบครับผม
นี่ แห้งตาแห้งแตกอีแต่น้ำงามเลย
ปลูกได้บนบกและในน้ำครับ
นี่ครับ
อันนั้นเราใช้สองสูตรร่วมกันเลยบัดปลูกในน้ำก็ตอนเก็บ ตอนบ่ทันได้เก็บก็ ปล่อยให้เพิ่นคลานไปเรื่อยๆครับ
นี่บอก
แต่ว่าอย่าลืมปุ๋ยครับเท่านั้นล่ะครับ
นี่ครับผม โอเคครับ แตกขึ้นมาใหม่ครับ ผมไม่ใช่ต้มมะม่าโอ้ยหยับปวดปวดปวดได้ครับนี่
หวานคักขนาดเนาะ
เนียน เหมือนบางส่วนแต่มาต้มมะม่าครับ เขาปลูกหลายกว่ามะม่าอีก นี่นะครับ ตาเดียว
อ๋อแต่ละบ่าว
ยอดรวมครับ
บ่รั่วเลยครับบาดนี้งามแรง
เป็นแสบเนี่ย อย่าค่อยร้ายครับเป็นเอาตะกร้าไว้ดี มันกำลังเตะก็ไม่นี่
แม่นครับ
นั่นเง่าครับ
เราเพิ่งเก็บไปสองมื้อว่าหั้นครับผม
แม่นครับ ได้เป็นบางยอดครับ
สองบ่าวเพิ่งเก็บไปสองมื้อครับ
เป็นกับหน้าตางอีกครับผม
ครับ
เบิ่งหยอดผักบุ้งครับ
โอ้งามคักงามแน่
แต่ละยอดไหม แห้งตัดเพิ่นก็แห้งแตกครับ มันแตกไม่หลายหลายครับนี่ เบิ่งซอยกันครับ งามแห้ง
จักหน่อยก็เป็นปุ่มใหญ่เนาะ
แม่นครับปุ่มใหญ่แห้งสิขึ้นง่ายต้องสูบน้ำใส่หลายๆครับจังสิบ่ปวดแอว
แม่นครับ ครับ จักหน่อยบ่ทันเก็บแล้วครับบัด
แม่นครับ ยอดเป็นเบิดเลยครับนี่ขึ้นมาใหม่นี่ เอาเลย ยอดตัดครับผม เต็มเลย รอบหน้ามีแต่หลายครับนี่
แม่นครับผม
หน่อยก็บ่ใหญ่บ่อูเนาะ
แม่น พอได้เก็บอยู่ครับผม
ครับสองแถว กำบักใหญ่เลย
ป๊าดรอบนี้ เต็มตะกร้าคือเก่าครับผม
แม่นครับ ดอกงามๆเลย ทั้งยอดกับยอด กำลัง แตกมาใหม่ครับบ่ทันได้อวบ
แม่นครับผม
นั่นลายอยู่ตัวนี้ มันแตกใหม่มั้ง
เก็บไปสองมื้อมันก็ แตกเร็วๆครับผม
นี่ แตกเร็วแฮง อยู่ในใส่อยู่ ตัดแล้ว
แห้ง
ลมแห้งกว่าไผ่ก่อน บ่ทันได้ออกนอครับเพราะว่าเพิ่นเจ็บจริงเพิ่นเนาะ
แม่นครับ ป๊าด
แถวเดียว
งามคักงามแน่
มัน เป็นเงาแล้ว หัวบวก ที่ไหน
งาม
นี่บวกพร้อมตัดมือเดียวก็ได้ครับ
ครับ
สั่นครับสั่น รอบรุ่นเหนียวเว้ยเอากิ่งมาใส่เลย หลายแห้ง
แม่น หาเปลี่ยนครับแต่เจ้าของมัน
เนี่ย
ป๊าด
นี่ มาได้หลายบาง
บักหลายหนึ่งครับ
รอบนี้ยอดอวบงามพร้อมครับ
รอบที่ 3ครับ
โอ้ยยอดนี่
ป๊าด
ยอดอวบใหญ่ๆนี่ กำลังเติมเพียครับ
กำลังแตกยอดแตกกอเต็มเลยครับผม
ครับ หลายแห้ง
โอ้ย มาหนองที่ 3นี่ยอดใหญ่แรงครับผม
แต่เพิ่นกำลังแตกมาใหม่เนาะ
แม่นบ่าวภูมิกำลังใส่ปุ๋ยลงไปครับ
ยอดใหญ่ นี่ครับ
จักขี้ไก่จักขี้งัวครับ
แตกยอดใหม่ครับ
กำละ5 บาทเด้อครับผมจักต้นบ่าวนี่
20ต้นครับผม
อู้ลมแห้งแห้ง
<laughs> อุ้ยลมแห้งครับครับ
ครับ ครับโอ้ยยอดงามแห้ง
นี่ครับ ยอดบวบเลยครับนี่พี่ ดูครับ
สองบ่าวแต่งเรียบร้อยครับผม
แมนครับผม
เตรียมเอาไปส่งแม่ค้าครับ เดี๋ยวค่อยไปส่งนำกันครับ
เลี้ยงแล้วมันทอกันแล้วก็ตัดครับผม
แม่นครับโอ
อุ้ยงามแห้งครับย้อดอวบแห้งรอบนี้
ย
ครับ
งามคักงามแน่ครับ
5 บาท5 บาทครับผม
แม่นครับผม
ไปผัดกินแซ่บๆครับนี่
สองบ่าวลดปริมาณลงเหรอครับผม
แม่นครับเพราะยอดเพิ่นอวบอวบครับมึงเนี่ย
ครับ
ตัวนี้บ่ถึงครับผม
แถมไปเนาะ
2 กรัมครับ
ครับ
3 4 5 6ครับ 7 8 9 10 11ครับผม
ครับรอบนี้ ฟ้าวเก็บโพดครับผม
เมนครับ
รอบหน้าสิได้พักจักอาทิตย์หนึ่งครับ มีแต่ยอดงามๆโอ้ย
ครับ งามๆครับผม
ไปเอาไปส่งแม่ค้าครับผม ไปกันเลยครับ บ่าวต้นกำลังเอาผักบุ้งไปส่งครับผม รอบนี้ได้ 11 12 กรัมครับผม จังไดบ่
55 บาทครับผม
จะพอกันสูบสางเด้อครับผมมื้อ
แมนครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับผมบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พบกันมือหน้ามือใหม่ครับผม
ครับ